ะเลย โอ้โอ้หนักบ่หนักบ่
นั่นติดแต่
แกะจังโอ้ยเฮียแล้ว ลาบูบูไหม
ไม่ใช่จริงจัง
แม่นบ่
จริง
ไหน
ได้รูปอะไรนะ ได้รูปอะไร
พี่แม่ตั้งหลายเปีย ของขวัญปีใหม่น้องมาดา
นิ้วโป้ง แกะอันนี้
แกะเบิ้งแกะเบิ้งแกะเลย โอ้โอ้หนักบ่หนักบ่
นั่นติดแต่
แกะจังไดก็บ่เหมิดง่ายเนี่ย แกะดูแกะดู
แกะ
ปาดกองบักใหญ่เลย
แกะตรงแกะบ่ได้อ่ะ
แกะได้บ่
อืม แกะให้แน่ เอากล้องอื่น
แกะกองอื่น มีหลายกองอยู่พอซื้อลูกโป่งมาให้พ่อไหมแพ็คหนึ่งเลย แกะได้บ่ โอ้หนาไหมคือมาขาวแท้
ตาแปะ
คลิปนี้ปิดก่อนไปก่อนนะบ๊ายบายมาดา
อยากกระกระตือขนมไม่อ่ะเด้อ
หรอ พี่แม่พ่อพ่อเฮ็ดของขวัญให้เยอะบ่
พ่อ พ่ออันใดมันมีของอีหลาไปท่าหมดแล้วเนี่ย
เยอะบ่
ครีมอ่ะ ครีมอันง่ายๆอ่ะ
หรอ ได้ขนมอะไรเนี่ย ป๊าดเป็นตาแซ่บใช่ปะ อิหยังเนี่ยลาบูบูใช่ไหม ดูสิโอ้ยเฮียแล้ว ลาบูบูไหม
ไม่ใช่จริงจัง
แม่นบ่
จริง
ไหน
ได้รูปอะไรนะ ได้รูปอะไร
พี่แม่ตั้งหลายเปีย ของขวัญปีใหม่น้องมาดา
นิ้วโป้ง แกะอันนี้
แกะเบิ้งแกะเบิ้งแกะเลย โอ้โอ้หนักบ่หนักบ่
นั่นติดแต่
แกะจังไดก็บ่เหมิดง่ายเนี่ย แกะดูแกะดู
แกะ
ปาดกองบักใหญ่เลย
แกะตรงแกะบ่ได้อ่ะ
แกะได้บ่
อืม แกะให้แน่ เอากล้องอื่น
แกะกองอื่น มีหลายกองอยู่พอซื้อลูกโป่งมาให้พ่อไหมแพ็คหนึ่งเลย แกะได้บ่ โอ้หนาไหมคือมาขาวแท้
ตาแปะ
คลิปนี้ปิดก่อนไปก่อนนะบ๊ายบายมีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไม่มีปอ
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
แกะ
ป้านึกซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้ว